โอเคก่อนที่ทุกคนจะเริ่มพิมพ์ด่าเรา <laughs> ฟังเราก่อน โอเคทำไมล่ะก็ไม่ได้ทุกคนจะมีเงินซื้อ iPad นี่ แล้ววาดบนโทรศัพท์มันผิดตรงไหนอะใจเย็นก่อนหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองนึกภาพตาม เราเพิ่งจะก้าวเข้ามาสู่โลกของการหัดวาดรูป Enjoy มาก เปิดดู YouTube คลิปสอนวาดรูปไปเลย แล้วก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง เป็นการสอนวาดรูปด้วยนิ้วบนโทรศัพท์ ก็แบบเออจะลองบ้าง อย่าไปฟังเขา อย่าไปอย่าไปเชื่อเขา อีคนนี้มันหน้าตาดูไม่ไว้ใจ อย่าไปฟังที่เขาพูด อย่าไปฟังที่อีนี้พูด อย่าหัดวาดบนโทรศัพท์ด้วยนิ้ว คือนิ้วนะทำได้หลายอย่าง แต่ไม่ใช่การฝึกวาดรูปบนโทรศัพท์ disclaimer ก่อนว่าเราก็ไม่ใช่คนที่วาดรูปเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ฝีมือเทพอะไร แต่ก็มีประสบการณ์ในการเรียนรู้มาบ้าง so อันนี้ก็จะมาเตือนด้วยความหวังดี เอาละเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรที่จะหัดวาดด้วยนิ้วบนโทรศัพท์ อันดับแรกทุกคน จอโทรศัพท์เนี่ยมันเล็กเว้ย วาดอะไรไม่ได้จริงจังเลย เธอต้องคอยทางๆซูมๆตลอดเวลา ซึ่งความจริงแล้วเราควรที่จะได้มองเห็นภาพรวมมันตลอดอะแล้วมันจะติดเป็นนิสัยการซูมเว้ย ซึ่งเราอะตอนนี้ติดนิสัยการซูม วาดดิจิตอลซูม แล้วก็วาดอยู่เนี่ย ไม่ดีนะ จุดเนี้ยเราก็พยายามเลิกอยู่ แล้วตอนวาดอะนิ้วเราก็จะไปคอยบังภาพที่เราเขียนไป มันก็หงุดหงิดไหมเราว่ามันหงุดหงิดนะ และในเรื่องของ pen pressure หรือว่าแรงกดปากกา การจิ้มบนโทรศัพท์มันไม่มีสิ่งนั้นเว้ย ซึ่งความเป็นดิจิตอลเนี่ย การมีฟังก์ชัน pen pressure หรือว่าการแรงกดบน device ของเราให้มันเหมือนกับการที่เราเขียนบนกระดาษจริงๆเนี่ยมันสำคัญนะ ไอ้ฟังก์ชันเนี่ยมันจะไปอยู่ตามพวกแท็บเล็ตวาดรูปต่างๆ แต่ถามว่าโทรศัพท์กับแอปพลิเคชันที่ใช้นิ้วในการวาดเนี่ย มันมีการทำให้เส้นอ่อนจางบางลงบ้างไหม มันก็มี แต่มันหลายขั้นตอนมากเว้ย ซึ่งพอมาหลายขั้นตอนใช่ไหมมันก็จะนำไปสู่การที่เราใช้เวลามากเกินไปในการฝึกฝนในการวาดรูปเนี่ย กว่าจะซูม กว่าจะถ่าง กว่าจะปรับเส้นให้มันมีโอ้โหถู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 อยู่นั่นแหละ ถูอยู่เป็นชั่วโมง ได้รูปจิ๊ดเดียว แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำให้เราหมดไฟได้ง่าย ๆ ในการฝึกวาดรูป พยายามวาดรูปโครงหน้าอยู่สองชั่วโมง ได้แค่เส้นง่อยๆโอ้อะแต่ถามว่ามันมีคนเก่งไหม มันมีคนวาดเก่งๆ ด้วยนิ้วด้วยโทรศัพท์ไหม มันมีเว้ย คนเทพๆที่ใช้นิ้วถูๆในโทรศัพท์แล้วกลายเป็นรูปสวยกริบเนี่ย มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด แต่เขาเก่งแล้วไง สิ่งที่เขามีและเราไม่มีก็คือ basic skill art เบื้องต้นทั้งหลายแหละเนี่ย เรายังไม่มีเราเพิ่งจะหัดวาด พวกพื้นฐานความรู้ art ต่างๆ เนี่ย มันจะทำให้เราวาดรูปสวยได้ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาได้น้อยลงไปอีกนึกออกปะคนที่โปรโปรเขารู้อยู่แล้ว เขารู้ว่าเขาเขียนวงกลมมันก็จะเป็นทรงนี้มองภาพถูๆนิดหน่อย สวย อืมจนเรานี่ใช่ไหมถูเรื่อยๆเป็นชั่วโมงภาพยังไงก็ยังออกมาเป็นเขียดกระปาดอยู่อ้าวแล้วอย่างนี้ต้องยังไงต้องซื้อ iPad เหรอคะไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเงินนี่เนี่ยมีคนง้างพิมพ์รอพิมพ์แล้วเธอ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 มันมีสิ่งที่ราคาถูกกว่า iPad กว่าคอมพิวเตอร์กว่าแท็บเล็ตวาดรูปกว่าโทรศัพท์เราอีกหลายเท่าแล้วมาเป็นอาวุธลับที่นักวาดทั่วโลกจะเป็นโปรระดับไหนเขามีอาวุธลับสิ่งนี้ติดตัวที่จะช่วยตีบวก skill artist นั่นก็คือสมุดดินสอเราควรที่จะได้เริ่มฝึกเขียนฝึกวาดจากกระดาษดินสอเริ่มจากแผ่นที่หนึ่งไปแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สิบแผ่นที่ยี่สิบไปเรื่อยๆมันเป็นตัวช่วยที่ถือว่า perfect ที่สุดแหละเราจะค่อยๆได้เรียนรู้การฝึก basic จากสิ่งนี้ เยอะมากๆมากๆแล้วข้อดีคืออะขนาดมันไม่เล็กเกินไปหรือเธอจะอยากได้ขนาดใหญ่กว่านี้เธอก็ไปซื้ออันที่ใหญ่ขึ้นมาขึ้นมาเราสามารถได้ฝึกแรงกดแรงเขียนการจับดินสอจับแบบไหนให้มันได้เส้นที่สวยงามตวัดยังไงให้มันสวยการวาดวงกลมฟุบฟุบยังไงให้มันกลมซึ่งการถูบนโทรศัพท์มันมันไม่ค่อยช่วยในการฝึกกล้ามเนื้ออย่างนี้สิ่งเหล่านี้มันควรจะอยู่ในเขาเรียกว่า muscle memory ในความทรงจำกล้ามเนื้อของเราพอเรามี skill ในการตวัดเส้นยังไงก็ตามเนี่ยเธอจะไปเขียนบนกระดาษบนแท็บเล็ตบนคอมพิวเตอร์บนอะไรก็ตามมันทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ใน muscle memory ของเราและที่สำคัญคือสมุดดินสอมันไม่มีเครื่องมือแฟนตาซีทั้งหลายเช่นแบบการ undo การ Control Z ซูมการถ่างการปรับให้มันเส้นสวยงามเส้นตรงกริปอะไรเหล่านี้ไม่มีสิ่งที่เรามีก็คือผิดก็คือพังเขียนพังก็คือพังเริ่มใหม่อย่างเดียวนะจ๊ะทางเดียวที่จะทำให้ภาพเราสวยขึ้นก็คือการเก่งขึ้น the only way ฟังดูทรมานแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเรามี skill มีทักษะมีฝีมือพอนะเนี่ยเราก็จะสามารถไปวาดบนอุปกรณ์ device ใดๆก็ได้เลยจะเข้าสู่ digital art ก็ได้หรือว่าอาจจะพบค้นพบตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันชอบการเขียนลงบนกระดาษแค่อยากฝึกวาดบนโทรศัพท์ขอร้องแต่ว่าเขาอยากจะฝึกวาดบนโทรศัพท์แล้วมันทำไมเอางี้คืองี้จะฝึกวาดบนโทรศัพท์ก็แล้วแต่เธออย่างน้อยทำอย่างนี้นะ ไปหาสิ่งที่เรียกว่าปากกา stylus หรือปากกาที่เขียนบนหน้าจอได้อย่างน้อยมันให้ feel ของความเขียนบนปากกามี Shopee Lazada เดี๋ยวนี้มีหลากหลายยี่ห้อมากและราคาถูกมากหรือจะเอาดีๆหน่อยก็ซื้อโทรศัพท์ที่มีปากกาติดมาด้วยแต่ก็ต้องยอมรับกันว่าโทรศัพท์ที่มีปากกาติดมันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้การเขียนการวาดรูปยังไงก็ไม่เท่าอุปกรณ์ที่เขาทำมาเพื่อรองรับการเขียนการวาดรูปเช่น iPad หรือแท็บเล็ตต่อคอมต่างๆแต่ฉันไม่ได้บอกว่าถ้าคุณจะซื้อ iPad นะหยุดเลยฟังสันก่อนเด็กหญิงกุ๊บกิ๊บหยุดเอาคลิปพี่อะตอมไป ยื่นให้คุณแม่ดูแล้วก็บอกว่าพี่อะตอมบอกให้ซื้อ iPad ไม่ได้พูดคุณแม่คะ iPad เนี่ยอย่าไปซื้ออ่ะนะคะแพงเกินเบอร์มาก Apple Pencil ของมันเนี่ย สี่พันห้าร้อย จ้ะ ของยี่ห้ออื่นเขาสองสามพันมันเอาอะไรมา สี่พันห้าร้อย ที่ใช้ iPad เพราะว่าแบบเออมี iPhone มี MacBook มันทำงานร่วมกันได้สะดวกเท่านั้นเองเลยจริงๆ คืออยากจะบอกว่าการวาดรูปดิจิตอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนแล้วมันจะต้องลงทุนอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนวางแผนดีๆในการลงทุนต่างๆแล้วบางทีเธออาจจะยังไม่ต้องการเครื่องมือแพงๆในการฝึกฝน skill ทักษะ art ของเราก็ได้จุดนี้ควรขายคอร์สวาดรูปนะไหมยังไม่ได้มาสอนคอร์สสอนอะไรไม่มีนะจ๊ะเราก็ยังไม่ได้รับเป็นครูสอนยังไม่ต้องยังไม่มีใครที่เอาหน้าฉันขึ้นไปหลอกขายคอร์สสอนวาดรูปไปเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy เรามาเหนื่อยไปด้วยกันอ่ะวันนี้มาสั้นๆแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ see you guys later bye.